สวัสดีค่ะ โค้ชจิ๊กค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าใครอยากมีชะตาขาขึ้นนะคะ อยากจะดวงดีนะคะ ให้ลองมาฟังคลิปนี้ดูนะคะ วันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่กำลังเผชิญนะคะ กับความทุกข์ โอ้ยโควิดก็มาเศรษฐกิจก็แย่ ขายของก็ไม่ค่อยดี คุณเอาแต่พร่ำบ่น คุณเอาแต่บ่นนะคะ บ่นเกี่ยวกับเศรษฐกิจไม่ดี บ่นเกี่ยวกับโควิด เมื่อไหร่มันจะหาย เมื่อไหร่มันจะ ผ่านพ้นไปสักที คุณรู้ไหมคะว่ายิ่งคุณนะคะ เพ่งความสนใจหรือให้ความสนใจกับเรื่องที่มันนะคะ เป็นเรื่องลบ เป็นเรื่องพลังงานลบมากเท่าไหร่ สิ่งนั้นมันจะยิ่งเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ อย่างเช่นวันนี้ถ้าคุณมัวแต่ไปสนใจ อุ้ยเศรษฐกิจแย่จังเลย อุ้ยทำไมฉันขายของไม่ดีเลย อุ้ยฉันจะขายให้ใครเนี่ย อุ้ยทำไมฉันมันแย่ขนาดนี้ เห็นไหมคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณให้ความสนใจกับสิ่งนั้นๆ สิ่งนั้นๆมันก็จะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะว่าในกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด ถ้าคุณนะคะ เพ่งความสนใจหรือให้ความสนใจกับเรื่องไหน ซ้ำๆเรื่องไหนมากๆนะคะ คุณกำลังดึงดูดเรื่องนั้นเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ถ้าในวันนี้คุณนะคะ ดูแต่ข่าวโควิด ดูแต่ข่าวเศรษฐกิจตกต่ำ ดูแต่นะคะว่า อุ้ยคนตกงานขายไม่ได้ ดูแต่ละครน้ำเน่า ดูข่าวลบๆนะคะ ดูแต่ข่าวลบๆ ข่าวที่มันทำให้คุณทุกข์ใจ ยิ่งทำให้คุณเครียดนะคะ คุณรู้ไหมว่าคุณก็จะดึงดูดสิ่งนั้นกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่ถ้าคุณนะคะ เลิกนะคะ เสพข่าวลบๆ เลิกนะคะ ที่จะไปดูนะคะ ละครน้ำเน่า หรือว่าเลิกที่จะให้ความสนใจกับโรคโควิดนะคะ แล้วหันกลับมานะคะ เสพแต่สิ่งดีๆนะคะ สร้างความสุขให้กับตัวเอง คุณรู้ไหมว่าสิ่งนั้นนะคะ คุณเสพสิ่งไหนเข้าไปนะคะ คุณเสพสิ่งไหนเข้าไปสิ่งนั้นนะคะ มันจะกลายเป็นความจริงในชีวิตของคุณ คุณก็แค่นะคะ หันมานะคะ สร้างความสุขให้กับตัวเองนะคะ สร้างสิ่งดีๆ เสพแต่สิ่งดีๆ เสพแต่ข่าวดีๆนะคะ เลิกสนใจข่าวลบๆ เรื่องลบๆ หรือว่าคนที่เขาพูดลบๆนะคะ แล้วคุณจะมีชะตาขาขึ้น เพราะในกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะ สิ่งไหนที่คุณให้ความสนใจนะคะ เยอะๆ สิ่งไหนที่คุณเพ่งความสนใจไปให้มัน สิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ นะคะ ถ้าคุณอยากมีชะตาขาขึ้น ถ้าคุณอยากดวงดีนะคะ คุณก็ต้องเสพแต่สิ่งดีๆ คุณก็ต้องนำแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อย่าทำให้ตัวเองเครียด อย่าทำให้ตัวเองเป็นทุกข์นะคะ เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุข เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนะคะ ทำตัวเองนะคะ ให้ เลิกเครียด เลิกวิตกกังวล นั่นแหละสิ่งดีๆมันจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ฝากไว้เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ